บริษัททัวร์ชั้นนำระดับประเทศซึ่งดำเนินธุรกิจมากว่า สามสิบ ปี ให้การยอมรับและเลือกใช้ Canon Printer ผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีการพิมพ์ เพราะสามารถตอบโจทย์และรองรับความต้องการการใช้งานในทุกรูปแบบของธุรกิจ ด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Canon Pixma Ink Efficient E-Series Printer ที่เกิดมาเพื่อ เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะให้ความคุ้มงาน คุ้มเงิน และคุ้มครบทุกฟังก์ชันในการใช้งาน เหมาะสำหรับงานพิมพ์จำนวนมากครับ สำหรับผู้บริหารรุ่นใหม่ที่ต้องการเลขาส่วนตัวที่ทั้งสวยและเก่งต้องนี่เลยครับ Canon Pixma เอ็ม เอ็กซ์ Series ให้ความ smart ด้วยฟังก์ชันที่ตอบรับทุกการใช้งาน และดูมีสไตล์ด้วยรูปลักษณ์ที่เรียบหรูลงตัวทุกมุมมอง ตอบรับภาพลักษณ์ที่ทันสมัยเช่นคุณ การผู้ช่วยทางด้านงานเอกสารที่ครบครันทุกฟังก์ชัน Canon imageCLASS Laser Printer สามารถตอบรับธุรกิจของคุณได้อย่างเต็มรูปแบบด้วยเมนูภาษาไทย ห้า บรรทัดใช้งานง่าย ซึ่งจะเปลี่ยนงานออฟฟิศของคุณให้รวดเร็วและเป็นเรื่องง่ายครับ Canon Printer คือคำตอบที่ใช่สำหรับธุรกิจคุณ
Canon, delighting you always.